สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ จะเอาของที่ใช้หมดแล้วเนาะ เอามาเล่าให้ฟังว่าใช้ตัวไหนแล้วเป็นยังไงนะคะ ก็มันเริ่มอันแรกเลยก็จะเป็นพวก makeup ก่อนแล้วกันนะคะ เอ่อ ก็จะเป็นกาวติดขนตาปลอมของญี่ปุ่นค่ะ ตัวนี้เราซื้อที่เซ็นทรัลนะคะ ยังใช้ไม่หมดแต่ก็ จะทิ้งดีกว่า เพราะว่า ไม่ชอบ เพราะว่ากลิ่นมันแบบว่ากลิ่นมันแบบ เหม็นๆน่ะ ก็ ราคาก็แพงด้วยนะ สองร้อยสี่สิบห้า บาท หน้าตามันจะเป็นแบบลักษณะอย่างนี้นะคะ เราอ่านชื่อมันไม่ออก มันไม่มีชื่อ มันมีแต่บอกว่ากาวติดขนตาปลอมแค่นั้นนะคะ ก็ แต่รู้แต่ว่ามันเป็นของญี่ปุ่นแหละ ที่เราไม่ชอบเลยก็คือว่า อ่า มันเป็นสีขาวขุ่นค่ะ แล้วก็กลิ่นมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ลักษณะหัวแปรงมันก็แบบว่า แปรงมันจะแบบเรียวๆเล็กๆ มันไม่ค่อยทันใจเรา เราจะเป็นคนที่ชอบแบบอะไรใหญ่ๆ คือทาทีเดียวกรีดทีเดียวแบบว่า เอ่อ จบเลย อันนี้คือต้องทาหลายรอบและที่สำคัญคือมันไม่ใช่แบบกันน้ำ แล้วก็ติดไม่ทนทั้งวันเลยนะคะ ก็ สามสี่ ชั่วโมงหลุดๆอะไรอย่างเงี้ย ราคาก็แพงด้วย ก็รู้สึกเสียดายตังค์นะที่ซื้อก็เลยเออ คิดว่าไม่ใช้ต่อดีกว่า ทิ้งดีกว่านะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นกาวติดขนตาปลอมเหมือนกัน นี่จะเป็น สีดำค่ะ และก็ใช้ไม่หมดเหมือนกัน เคยใช้มาแล้วอันนึง แล้วก็ คือไม่รู้ว่าจะใช้ของอะไรไง ก็เลยเออ ใช้อันนี้ต่อก็ได้ แต่อันนี้ก็ไม่ใช่แบบกันน้ำเหมือนกัน แล้วก็ลักษณะหัวแปรงก็ ก็อัน อันมันก็ไม่ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะ กำลังดี เพียงแต่ว่าเราไม่ชอบตรงที่ว่ามัน มันไม่ ไม่ใช่รุ่นที่กันน้ำแล้วก็ติด ถ้า ถ้าใส่ติด สามสี่ ชั่วโมงอะโอเคได้อยู่ แต่ว่า ถ้าติดทั้งวันอย่างเราเนี่ย ไม่ ไม่ เอาไม่อยู่ค่ะ ก็คือราคาก็ค่อนข้างแพง อันนึงก็สองร้อย สองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะ ก็ตอนนี้มี กาวติดขนตาในดวงใจแล้วก็อย่าแห่ไปซื้อกันจนหมดล่ะ คือ เอ่อ เป็นของ The Face Shop นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเองนะ ก็ประมาณนั้นนะ อันนึงก็จะเป็นอายไลเนอร์ของ Shine Bunny Sexy Girl ตัวนี้แหละ เป็นอายไลเนอร์แบบลักษณะมันก็จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ ก็ คืออันนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าใช้แล้วแบบว่ามันไม่เนียนเท่าไหร่ ก็คือแบบมันจะเป็นคราบๆบริเวณแบบ เนื้อน้ำของมันอ่ะ มันจะเป็นเวลามันแห้งอ่ะ มันจะเป็นแบบแตกๆอ่ะ นึกออกป่ะ นั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้ยังไม่หมดนะ แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะหมดอายุนะคะ ใช้เกินสองเดือนแล้วก็เลยเออทิ้งดีกว่าเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่แพนด้าค่ะ มันก็ติดทั้งวันอยู่เพียงแต่เราไม่ชอบตรงที่เนื้อมันจะเป็นแบบ เหมือนกับมันแห้งๆหยาบๆอ่ะ มันไม่เนียนเท่าไหร่นะคะ อันต่อมาก็จะเป็น Mascara ตัวนี้เป็นของ Shine รุ่น Speed Up Mascara นะคะ ตัวนี้จะเป็น Primer สังเคราะห์ก็คือว่ามันจะเป็นตัวที่ต่อขนตาให้มันยาวขึ้น มันเป็น primer เพื่อที่จะต่อขนตานะคะ ก็ใช้มาค่อนข้างนานนานแล้ว พอใช้ไปนานๆมันก็จะแบบ มันแห้งอะ่ะ พอมันแห้งปุ๊บ สักพักหนึ่งมันจะเป็นขนร่วงลงมานะคะ ก็เลยคิดว่า คือเราใช้เอ่อน้ำยา น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์นะคะ ใส่เข้าไปแล้วมันก็ช่วยได้เอ่อให้เราได้ใช้ต่อสัก สองสาม ครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็คงหมดอายุการใช้งานของมันก็เลยเออต้องทิ้งดีกว่านะคะ ก็ ประมาณนั้นแหละ แต่มันก็กันน้ำดีนะ มันต่อ เราชอบตรงที่ว่ามันต่อขนตาแบบยาวเด้งดีนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นเอ่อแป้งผสมรองพื้นของ บี เอส ซี ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวที่เอ่อ Facial Diamond นะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้นที่แบบว่า เนียนๆนะ ใช้แล้วคือเนี่ยตัวนี้เป็นตัว tester นะคะ มันจะเนียนดีค่ะ แล้วก็ออกแบบมาสำหรับคนที่ผิวแห้ง มันจะเติมเต็มผิวให้เราแบบผิวของเราชุ่มชื้นไม่แห้งจนเกินไปนะคะ ก็โอเคชอบอยู่นะตัวเนี้ย แต่ว่าก็คงจะไม่ซื้อใช้ต่อเนื่องจากว่ามัน ไม่รู้สึกว่ามันแบบ คือเราเป็นคนชอบแป้งแบบประมาณทางฝั่งเกาหลีทาออกไปแล้วตบแล้วแบบเนียนๆเด้งๆเลย อันนี้มันแบบมันมีความรู้สึกว่าทาลงไปแล้วผิวมันจะ มันหนาผิวมันหนานึกออกปะเออมันมันคนเห็นแล้วรู้เลยว่าเออไอ้นี่ทารองพื้นมาอะไรเงี้ยอาจจะปกปิดดี ถ้าใครชอบอะไรที่แบบว่าปกปิดดีๆอะไรเงี้ยเนื้อหนาๆก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นดินสอเขียนขอบตาของซิวน่าใช้หมดมาหลายแท่งแล้วก็ หมดก็ใช้ต่อเรื่อยๆ เนื่องจากว่าชอบตรงที่ว่ามันไม่ต้องเหลานะ แล้วก็เนื้อมันก็นิ่ม นิ่มแล้วก็ไม่แพนด้า มันเขียนแบบว่า inner บนล่างได้หมดเลย ก็คือมันไม่แพนด้า แล้วก็เกลี่ยง่ายเนื้อนิ่มอะไรประมาณนั้น ราคาก็ถูก ราคาหลักร้อยนะคะซิวาน่าตัวนี้นะ ก็ชอบตัวนึง และอีกตัวนึงก็จะเป็นของตัว tester ของอันนี้เป็นรองพื้นสูตรน้ำของ เอ่อโลวาซูนะคะใช่ไหมเอ่อลูลูนาโซค่ะ คือว่าเขาบอกว่าตัวเนี้ย คือพอเกลี่ยลงไปแล้วมันจะเป็นน้ำน้ำอ่ะเหมือนเราไม่ได้ทารองพื้นเลยนะคะ ก็คือใช้ใช้แล้วคงจะไม่อุดตันรูขุมขน คือใช้ตัวเนี้ยควบคู่กับ base ของโลวาซูนะ ดีมาก ก็คือเราเราคือจริงๆแล้ว base ของโลวาซูอีกตัวหนึ่งที่เราซื้อมาใช้คู่กันกับตัวเนี้ย มันจะเป็นอ่าลูนาโซรุ่น Modeling Bright Skin นะคะ ตัวนี้เอ่อ คือใช้คู่กันมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ทารองพื้นอะมันดีมากเลยก็คือแบบว่ามันมันเหมือนกับมันธรรมชาติมากๆเหมือนเราไม่ได้ทารองพื้นนะมันเบาประมาณนั้นน่ะโอเคก็มาถึงอันต่อมาก็จะเป็นดินสอเขียนขอบตาของเมลินดาค่ะตัวนี้มันจะมี shimmer ด้วยนะใช้ไม่หมดเหลือนิดเดียว แต่ว่าคิดว่าจะไม่ใช้ต่อเพราะว่ามันแข็งไปก็คือแบบมันไม่แพนด้าก็จริงนะ ตัวนี้จะมีแบบทาลงไปแล้วเขียนขอบตาล่างมันจะมี shimmer นิดๆ มันแข็งไปแล้วก็แบบทาไปนานๆตาเราคงจะเหี่ยวมากขึ้นนะคะ ก็เลยเออหยุดใช้ดีกว่า เพราะว่ามันคือเราชอบดินสอเขียนขอบตาอะไรที่ทารอบเดียวจบ อย่าอย่ามาฝนนานๆอะไรเงี้ยไม่ชอบนะคะ ก็อันนี้คงต้องอ่ามันมันเป็นเอ่อดินสอเขียนขอบตา glitter glitter eyeliner แหละ คือจะบอกว่าถ้าใครซื้อมามันเหมาะมากที่จะเขียนแบบว่าขอบตาล่างอะไรอย่างเงี้ยที่มี shimmer นิดๆแต่ว่าถ้าใครชอบอะไรแข็งๆที่มันไม่ไม่นิ่มไม่ไม่เยิ้มก็แนะนำอันนี้ แต่ว่าส่วนตัวแล้วเราเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนิ่มๆเร็วไอ้ประเภทมาฝนฝนนานๆนี่ไม่เอาเสียเวลาเรารีบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นอ่าเป็นแป้งฝุ่นของทานากะค่ะ ตัวนี้เป็นแป้งพม่านั่นแหละที่เขาเอ่อมันจะเป็นแป้งหยาบๆนิดนึงนะ แต่ว่าใครใครหน้ามันเราแนะนำตัวนี้นะ ก็คือที่เราใช้แล้วชอบก็คือว่าเอาแป้งทานากะตัวเนี้ยผสมกับน้ำมะนาวนะ แล้วก็พอกทิ้งไว้ก่อนนอนนะ หน้าไม่มันเลย แล้วพอล้างออกมานะคะ ก็จะแบบหน้ามันจะเนียนๆขาวๆแบบสาวพม่านั่นแหละ คือที่เราใช้แล้วหมดเร็วเนื่องจากว่าเราเอามาผสมน้ำแล้วขัดผิวขัดหน้าอะไรเงี้ยอาทิตย์ละครั้งมันพอล้างออกมันเนียนดีเราชอบคือเอ่อช่วงหลังๆหน้าเราคืออากาศมันเย็นแล้วหน้ามันแห้งมากๆเลยนะคะ เราต้องการการบำรุงมากมากกว่าที่จะแบบทำให้หน้ามันแบบไม่มันนะโอเค คือผิวเราเป็นคนผิวแห้งไงแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเอ่อที่พอกหน้าไข่ขาวของมิสทีนตัวนี้แหละ Egg White Peel เขาเรียกว่าอะไร Peel Off เนี่ยแหละค่ะ ก็ของมิสทีนนะตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทก็คือใช้อาทิตย์ละครั้งถึงสองครั้งนะคะ ตัวเนี้ยจะลดคือเราแต่งหน้าเราก็ต้องแบบว่ารักษาความสะอาดดีๆ ก็คือมันเป็นเจลทาลงไปแล้วรอสักหลังล้างหน้านะ คือทาลงไปรอสักแบบ ยี่สิบ นาที ก็คือทาเสร็จแล้วไปเป่าพัดลม เป่าพัดลมใส่หน้าเลยมันจะแห้งเร็วมาก อากาศบ้านเรามันร้อนใช่ป่ะ เออ มันจะให้มันแห้ง พอมันแห้งปุ๊บเราก็ลอกออก มันจะลอกสิวเซียน พอหลังจากลอกเสร็จนะคะ ก็หน้าเราจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันใส ผิวจะตึงกระชับ ก็คือ เอ่อ รูขุมขนนี่ปิดเลย คือเราชอบตรงที่ว่ามันเป็นมาร์คไข่ขาวที่แบบว่าเขาไม่ได้ผสมแอลกอฮอล์มาก มันจะไม่กลิ่นแอลกอฮอล์ก็มีอยู่นิดๆ ซึ่งถ้าคนผิวแห้งใช้จะแบบจะชอบมากเลย คือบางยี่ห้อมันจะผสมแอลกอฮอล์เยอะแล้วพอลอกออกเนี่ยหน้ายิ่งแห้งเข้าไปกันใหญ่ยิ่งดูแก่นะคะ ยิ่งคือหน้ายิ่งแห้งมันจะยิ่งดูแก่มากขึ้นนะ ก็เลยโอเคเราชอบสิ่งนี้มากที่สุด มาก็จะเป็นสกินแคร์นะคะ เป็นโลชั่นสูตรน้ำ เอ่อ เป็นของ บีฮาคอนไวที่ไวตี้เนี่ยค่ะ เป็นของญี่ปุ่นนะตัวเนี้ย เอ่อ เราใช้ตัวนี้ใช้ตั้งนานกว่าจะหมดนะคะ วิธีใช้ของเราก็คือ เอ่อ เทมันเป็นโลชั่นสูตรน้ำใช่ป่ะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใส แล้วก็ เอ่อ เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวก็คือเราขวดเริ่มเลยกว่าจะใช้หมดราคาอยู่ที่ สามสี่ร้อย นะคะ ที่เราใช้หมดซื้อมาร์กแบบเม็ดนะคะ มาร์กเม็ดนะรู้จักกันใช่ป่ะ มาเทใส่แล้วก็พอกแปะไว้ที่หน้าอาทิตย์หนึ่ง หนึ่งครั้งถึงสองครั้งต่ออาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้หน้าเราเรียบขึ้นและขาวขึ้น แล้วมันก็จะใสขึ้นอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นการเติมน้ำให้กับผิวว่าช่วงนี้แบบอากาศมันแห้งๆเย็นๆแล้วนะคะ ก็ขนาดอยู่กรุงเทพอากาศก็เย็นๆแล้วเนาะ ก็บางทีเราก็ใช้เทใส่มือแล้วก็ตบๆหลังล้างหน้าเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับบำรุงที่แบบว่า อันนี้ใช้ได้ทั้งผิวมันผิวผสมผิวอะไรใช้ได้หมดนะคะ คือยิ่งคนผิวแห้งจะยิ่งเติมน้ำเข้าไปเยอะๆ แบบช่วงหลังๆเราจะแบบ เอ่อ เอาตัวเนี้ยเทเข้าไปในสเปรย์น้ำแร่นะ คือผสมกับสเปรย์น้ำแร่แล้วก็พ่นฉีดอะไรเงี้ย เหมือนกับบำรุงไปในตัว อันนั้นอาจจะดี และก็ อีกตัวต่อมาก็จะเป็น เอ่อ แผ่นเช็ดเครื่องสำอางของ โอ ดี บี โอ ของประเทศไต้หวันนะคะ ตัวนี้ เอ่อ เป็นกระปุกลักษณะอย่างนี้นะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็มีอยู่ร้อยแผ่นนะ ที่เราชอบเลยก็คือน้ำมันเยอะแล้วเอามาเช็ดแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ Shadow เช็ดหน้า เช็ดคิ้ว เช็ดปาก อะไรเงี้ย ได้หมด แต่ที่เราชอบเอามาใช้ก็คือเช็ด Shadow รอบดวงตานี่แหละ แต่ Mascara กันน้ำมันไม่ออกนะคะ มันเขาไม่ได้ผสมน้ำมันเข้าไป กลิ่นมันจะหอมๆ กลิ่นสตรอเบอรี่อะไรเงี้ย แต่เอาเอามาเช็ดแบบส่วนอื่น เช็ด Shadow เปลือกตาอะไรเงี้ย มันออกดีนะ แล้วก็มันไม่แสบด้วยนะ ก็เลยชอบสิ่งนี้นะ และก็อันต่อมาก็จะเป็น อ่า เป็น เอ่อ อาหารเสริมของ เอ่อ ยันฮีแล้วกัน ตัวนี้จะเป็น เอ่อ ยันฮี L-Carnitine L-Carnitine นะคะ เป็นกระปุกแดงๆอย่างนี้แหละ ก็ในหนึ่งกระปุกจะมี สามสิบ เม็ด ทานวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลหลังอาหารเช้านะคะ ก็ ก่อนหน้านั้นกินไปหมดแล้วกระปุกหนึ่งใช่ป่ะ อันนั้นรู้สึกเฉยๆ ไม่ได้รู้สึกแบบว่ามันเผาผลาญหรือว่าผอมลงเลย แต่พอมากินกระปุกที่สอง เอ่อ ถึงจะรู้สึกว่า เออ มัน มัน มันเหมือนกับมันปรับสมดุลในร่างกายของเราแล้วอะ ก็คือ เราขับถ่ายดีขึ้น เวลาที่ขับถ่ายเนี่ย มันจะแบบว่า มันนิ่มอะ เหมือนเอาไขมันออกมาประมาณนั้นนะคะ ก็ แล้วก็มันปลอดภัยก็คือตรงที่ว่าเรากินแล้วเราไม่รู้สึกแบบมีเอฟเฟกต์หรือว่าผลข้างเคียงใดๆเลย ก็คือกินแล้วแบบเฉยๆอะ เหมือนไม่ได้กินอะไร เหมือนกินอาหารเสริมทั่วๆไป ก็คือไม่ ไม่ ไม่ได้รู้สึกแบบกดสมองหรือว่าทำให้เราแบบ เอ่อ คือเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ผสมยา เอ่อ ลดน้ำหนักเข้าไปอะไรเงี้ย กินแล้วแบบว่าไม่รู้สึกว่ากินยาลดน้ำหนัก ก็คือน้ำหนักเราก็คงที่เท่าเดิม ทั้งๆที่เรากินมากขึ้นนะ กินอาหารพวกแป้ง พวกขนม กินเยอะขึ้น ช่วงนี้เรากินเยอะขึ้นจริงๆค่ะ เพราะว่ามีความสุขขึ้นก็จะกินเยอะขึ้นเป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วเราก็พึ่งสิ่งนี้เรารู้สึกว่ามันเห็นผลกับเรา เนื่องจากว่าเราไม่ได้ขับถ่ายจนแบบว่าเหนื่อยนะ ก็คือแบบปกติเราเป็นคนขับถ่ายยากอยู่แล้ว พอกินสิ่งเนี้ย คือถ่ายนิ่มขึ้น เหมือนกับว่าเรากินอาหารพวกแป้งเข้าไป มันก็ไหลออกมาเหมือนเอาไขมันออกมา นั่นแหละสิ่งนี้ที่เราแบบเป็นของ อย่างน้อยมันก็เป็นของโรงพยาบาลนะคะ เราก็รู้สึกปลอดภัยนิดนึงที่เรา เอ่อ ทานอะไรที่เป็นของโรงพยาบาลอะไรประมาณนั้นนะ ตัวต่อมาก็จะเป็น เอ่อ อาหารเสริมเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นของแน่นอกทานไปหมดแล้วสองกล่องนะคะ ก็ ไม่ยังไม่รู้ว่าจะทานอะไรดี ตัวนี้จะเป็นแบบแคปซูลเหมือนกัน รู้ไหมว่าแคปซูลเขาทำมาจากอะไร เขาทำมาจากอ่าเจลาติน ตอนเด็กๆ เราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราเห็นแคปซูลเนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็นพลาสติก แต่พอเราเริ่มทานอาหารเสริมเราก็จะหาข้อมูลใช่ป่ะว่าแคปซูลที่เรากินเข้าไปอ่ะมันคือเจลาติน พอเจลาติน เอ่อ เจลาตินตัวเนี้ยมันโดนน้ำมันจะสลาย มัน มันจะละลายไปในตัวเรานะคะ เรากินได้ปลอดภัยไม่ ไม่ ไม่เกิดผลอะไรกับร่างกายของเรา ในหนึ่งกล่องจะมีสิบเม็ดค่ะ เราทานก่อนนอนนะคะ ตัวนี้เอ่อเวลาที่ทานอาหารเสริมนะ เกี่ยวกับกูต้าอะไรพวกเนี้ย ช่วงประจำเดือนมาเราก็หยุดไปก่อนนะคะ ประจำเดือนไปเราก็ทานเหมือนเดิม อย่างกูต้าตัวเนี้ย เขาจะเน้นเรื่องกูต้า แล้วก็ เอ่อ มีคอลลาเจนด้วย มี แอลคาร์นิทีน แล้วก็มีสารสกัดจากถั่วขาวอะไรประมาณนี้ ก็คือ กลิ่นมันจะไม่ค่อยแบบน่ารับประทานเท่าไหร่นะ คือกินตัวเนี้ยเสร็จจะต้องดื่มน้ำเยอะๆเลย คือทั้งวันจะต้องดื่มน้ำอย่างต่ำไม่ต่ำกว่าสองลิตรนะคะ ก็คือขวดใหญ่ๆลองเอามาตั้งดูนะ ขวดลิตรขวดใหญ่ๆนั่นแหละว่าวันหนึ่งเรากินเยอะขนาดนั้นไหม เพราะว่าเราคนที่กินอาหารเสริมแบบแคปซูลนะมันจะไม่ค่อยแบบละลายเร็วไง ก็คือแบบเหมือนกับ มันจะต้องดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆเพื่อให้เราแบบระบายออกมาทางเหงื่อทางปัสสาวะออกมาเยอะๆนะคะ มันถึงจะเห็นผล แล้วก็ เออ จะบอกว่าคนที่กินกูต้าเนี่ยนะคะมันจะต้อง ยังไงอะถ้าหยุดกินอะมันก็ ผิวเราจะผิวเราจะไม่ค่อยดีเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็จะไม่ได้ขาวเหมือนเดิมแล้วเหมือนกับ คนที่ออกกำลังกายมาเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆหยุด ร่างกายเราก็เพเหมือนเดิมฉะนั้นก็เหมือนกันค่ะการที่เรากินคอลลาเจนหรือว่ากูต้าอยู่ดีๆเราหยุดกินมันก็เหมือนเดิมสภาพร่างกายเราก็เหมือนเดิมอันนี้มีคนถามมาก็เลยเล่าให้ฟังยาวนิดหนึ่ง <laughs> แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็น ขนตาบอกต่อเป็นที่เราใช้บ่อยที่สุดเลยก็คือ รุ่นนี้ ดับเบิลยู หนึ่ง นะคะใช้หมดแล้วจริงๆใช้หมดไปหลายกล่องหลายรุ่นหลายยี่ห้อแต่บางทีลืมก็ทิ้งไปแต่อันนี้มันกล่องใหญ่ <laughs> มันมันสิบ สิบ สิบคู่ใช่ไหมคะซื้อแบบนี้มันก็ถูกกว่าใช่ไหมคู่นึงก็ไม่ไม่เกินสามสิบบาทอะไรเงี้ยมันคุ้มดีเราเป็นคนติดขนตาปลอมทุกวันแต่ว่าวันนี้ไม่ติดนะคะอันต่อมาเลยนะคะก็เป็น สีผมที่คนถามกันเยอะๆโทษทีนะคะพอดีว่าข้างบ้านเขายังซ่อมบ้านไม่เสร็จเราก็เลยแบบว่าไม่รู้จะทำไงเนาะคือแบบถ้าเก็บเครื่องสำอางที่เราใช้หมดแล้วไว้นานๆมันจะแบบว่า มันจะเยอะอ่ะก็เลยแบบรีบทำให้เสร็จดีกว่าที่คนถามถึงเยอะๆก็คือสีผมนะคะสีผมที่เราทำมาก็คือสีนี้นะคะเราใช้ของลิเซ่ค่ะเป็นโฟมเปลี่ยนสีผมนะคะตัวนี้เราซื้อที่วสันต์วสันต์ตอนหนึ่งแถมหนึ่งแล้ว พี่สาวเราคนนึงอ่ะเขาซื้อหารกันใช่ไหมเขาจะซื้อแต่เขาผมงอกแล้วตัวนี้ไม่สามารถที่จะปิดผมงอกได้นะคะมันเป็น โฟมเปลี่ยนสีผมแบบแฟชั่นประมาณนี้ ปกติเราก็ทำแต่สีผมแบบสีน้ำตาล สีน้ำตาลประกายทองแดงใช่ไหมพอเปลี่ยนมาทำสีนี้แบบรู้สึกว่าหน้าตัวเองคมเข้มขึ้น คือสีมันเข้มขึ้นนะคะ มันก็คือสี Ash Brown น้ำตาล smoky นะคะ ก็คือมันจะเป็นน้ำตาลแบบว่าเหลือบเหลือบเทาๆ เวลาที่แบบโดนประกายแสงอะไรเงี้ยมันจะเป็นประกายแบบ เป็นเงาเงาเหลือบเหลือบเทาๆ แต่เราว่ามันเป็นสีแบบ สีเขียวๆเทาๆมากกว่านะคะ โอเคก็ดูเปลี่ยนลุคไปอีกอย่างหนึ่งนะ ก็ถ้าใครฟอกสีผมมาจะได้สีตามกล่องที่ที่เขาระบุไว้นะคะ ถ้าแบบเราไม่ได้ฟอกสีก็ส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะ <laughs> อีกต่อมาก็จะเป็น อันนี้ก่อนแล้วกัน เป็นเอ่อ เขาเรียกว่า mask It's Skin นะคะ Cucumber Facial Mask ก็คือตัวนี้แหละเวลาเรามาร์ก เอ่อเวลาที่เป็นสิวเราจะใช้ตัวนี้นะ เวลาเราซื้อเราก็จะซื้อแบบเป็นกล่องราคาแบบ สองร้อยกว่าๆมันคุ้มกว่าราคาแผ่นถ้าซื้อแยกแผ่นเงี้ยแผ่นหนึ่งก็สามสิบห้าบาทมันแพงไป ถ้าซื้อยกกล่องมันจะเป็นกล่องแม่เหล็กนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่ามาร์กแตงกวาซึ่งมันจะช่วยเรื่องเอ่อสิวอักเสบอะไรเงี้ยมันจะทำให้ยุบยุบเร็ว แต่ว่ามันไม่แสบนะ คือหลังจากใช้เงี้ยสิวมันจะแบบ เวลาที่เราเป็นสิวอะใช้ตัวเนี้ยสิวมันจะยุบลงก็คือมันจะหายเร็วขึ้น ผิวเราจะเรียบขึ้นนะคะ หลังจากใช้หน้าเราจะชุ่มชื้นแล้วก็เรียบมาร์กสักอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งสองครั้งนะมันจะเห็นผลเร็วมากๆเลยผิวเราจะดีขึ้นประมาณนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ซื้อที่เซเว่นก็มีค่ะ รู้สึกว่าหมดแล้วก็ใช้ต่อประจำนะคะ เป็น Fuji Snail Gel นะคะ เจลหอยทากขัดผิวแหละตัวนี้แบบบางทีเราเช็ดเครื่องสำอางเสร็จแล้วเงี้ยรู้สึกว่ามันไม่สะอาดพอนะคะ เราใช้ตัวนี้มันจะเป็นเจลขัดผิวแหละ พอใช้ตัวนี้ขัดขัดถูถูเข้าไปเหมือนกับว่าฝุ่นละอองที่มันมันเอ่อพวกเครื่องสำอางที่มันเกาะอยู่ตรงผิวที่เราทำความสะอาดไม่หมดเนี่ย มันจะเป็นคราบออกมา มันเหมือนขี้ไคลเราแหละ แต่มันก็คือแบบความมันที่อยู่บนหน้าเราอะเวลาถูๆเงี้ยหน้าเราจะใสขึ้น แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็คือเราจะต้องแบบว่าล้างหน้าให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งนะ คือเราแต่งหน้าก็เลยต้องรักษาความสะอาดให้มาก ไม่งั้นแบบสิวขึ้นนะคะ บางทีแบบขนาดแล้วว่าเราดูแลตัวเองดีแล้วนะ สิวก็ยังมาเลย ก็คือแบบช่วงประจำเดือนเอ่อมาอะไรเงี้ยมันจะขึ้นประมาณแบบ ประมาณว่า มีเป็นวัยรุ่นอยู่แบบก็เลยมีสิวประจำเดือนนะคะ คือมีฮอร์โมนช่วงนั้นอยู่นะคะ เราก็จะพึ่งสิ่งนี้ค่ะ เอ่อ My Care นะคะ ตัวนี้ราคาแบบเท่าไหร่อะจำจำไม่ได้กล่องนี้มันจะมีหกแผ่นนะคะ คือเราใช้เสร็จตัวนี้เป็นสูตรกลางวันใช่ป่ะ มันจะเป็นแบบกลางคืน แต่เราว่าเราใช้ตัวนี้แบบกลางวันแปะเสร็จแล้วแต่งหน้า ไปทำงานแล้วปรากฏว่าเออเพื่อนก็ถามนะคะว่าเป็นอะไรทำไมต้องติดก็คือเหมือนกับว่ามันไม่เนียนเท่าไหร่นะคะ แบบหรือว่าเราแต่งหน้าไม่หนาก็ไม่รู้นะ เขาเลยเขาก็เลยเห็นว่าเราแปะตัวนี้มา เราก็เลยคิดว่าใช้ตัวนี้ก่อนนอนน่าจะดีกว่า ก็คือสิ่งที่เราชอบเลยคือแปะทิ้งไว้ไอ้ตรงที่สิวอักเสบนะ แปะทิ้งไว้ตอนเช้ามาสิวแบบที่เป็นหัวหัวเหลืองๆมันดูดออกมา มันเหมือนกับสิ่งมหัศจรรย์ชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือแปะไปแล้วแบบดูดสิวมันทำให้สิวเราหายเร็วขึ้น แล้วก็แบบหัวสิวมันจะหลุดออกมาอะไรเงี้ยมันจะแห้งเร็วประมาณนั้น อันนี้เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งนะ ก็มาถึงอันต่อมาก็จะเป็นเอ่อเป็น ครีม บำรุงผิวผสมน้ำหอมของนาตาลีเนี่ยค่ะเราซื้อที่งานสหพัฒน์ราคาอยู่ที่แบบเท่าไหร่ไม่แพงหรอกไม่ถึงร้อยจำราคาไม่ได้เราตอนนี้เราใช้ของเอ่อชมพู่ชมพู่ดีมากเลยกลิ่นหอมแล้วก็ติดดีด้วยแล้วก็เอ่อเกลี่ยง่ายแต่ว่าของนาตาลีอ่ะจะเกลี่ยยากแล้วก็กลิ่นมันก็จะถามว่าครีมน้ำหอมพวกนี้มันติดได้นานไหมก็เต็มที่ก็ชั่วโมงหนึ่งนะคะแต่ว่ามันบำรุงผิวดีอยู่แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่ามันเกลี่ยค่อนข้างยากมันไม่เกินไปกับผิวเลยนะประมาณนั้นอีกอันนึงก็จะเป็นเอ่อผมนะเป็น ครีมหมักผมสมัยก่อนเราคิดว่าครีมหมักผมใช้ของอะไรก็ได้เหมือนเหมือนกันแต่พอมาเจอสิ่งนี้มันไม่ใช่แล้วค่ะตัวนี้เป็นคิวซินนะคะ Olive Fruit Oil Nourishing Conditioner นะคะตัวนี้จะแบบเขาบอกว่าให้เน้นตรงช่วงแบบปลายผมอะไรอย่างเงี้ยพอแบบหลังสระผมอะไรอย่างเงี้ยคือพอเราใช้สิ่งนี้เสร็จเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันผิวดีมันแบบว่ามันนุ่มดีมันแบบว่า เอ่อมันทำให้ผมแห้งๆเสียๆของเราอ่ะมันนุ่มลื่นนะมันเหมือนกับผมเราปรับสภาพเหมือนเหมือนเดิมนะโอเคเลยละอันนี้ตัว tester ของเขานะตัว tester ของเขาอ่ะใหญ่นะถ้าเป็นไซส์จริงจะใหญ่ขนาดไหนใช่ปะและอีกอันนึงอันสุดท้ายแล้วค่ะตัวนี้เป็นของเอ่อแว็กผมเป็นของ Caring นะคะอันนี้ Caring จริงไม่ใช่ Carlang ที่เราอ่านผิดเหมือนสมัยก่อนนะ Caring Sin Plus Hair Wax ค่ะก็คือ Hair Wax ตัวเนี้ยมันจะเป็นแว็กที่แบบว่า แตะออกมานิดนึงนะเขาบอกว่าให้ใช้ปริมาณเท่าเหรียญบาทแต่สำหรับเราผมเราน้อยไงคะเราก็เลยแบบเอ่อแว็กถูถูให้ให้มันนิ่มแล้วก็ใส่ผมเงี้ยผมเราจะผิวดีอันนี้อันนี้เราไม่ได้สระผมนะก็คือแบบถ้าหลังจากสระผมแล้วแบบว่าผมมันจะไม่เป็นทรงแต่ถ้าพึ่งแว็กตัวเนี้ยผมมันจะเป็นทรงมันจะไม่ปลิวไม่มันจะมีน้ำหนักมากขึ้นแต่ตัวเนี้ยมันจะออกแบบมาสำหรับคนที่แบบว่าม้วนผมใช่ไหมแต่ว่าช่วงหลังๆเราไม่มีผมจะให้จะให้ม้วนแล้วนะคะเราก็เลยแบบว่า เพื่อให้ผมมันมีน้ำหนักมากขึ้นก็เลยพึ่งแว็กตัวนี้เพื่อไม่ให้ผมมันชี้ไปคนละทางโอเคประมาณนั้นก็ เอ่อขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมแล้วกันนะคะก็ขอโทษด้วยที่มีเสียงรบกวนของคนข้างบ้านนะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ